โรงแรมหลอน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงแรมเก่าแห่งหนึ่ง ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบ โรงแรมแห่งนี้มีชื่อเสียงมากในยุคสมัยหนึ่ง แต่ในปัจจุบันกลับถูกละเลยไปจนเกือบถูกลืมแล้ว ผู้คนในท้องถิ่นพูดถึงโรงแรมแห่งนี้ด้วยความหวาดกลัว มีเรื่องเล่าว่าเคยมีเหตุการณ์สยองเกิดขึ้นในห้องพักบางห้อง แต่ก็ไม่มีใครสามารถยืนยันความจริงนี้ได้ ในคืนหนึ่ง คู่สามีภรรยาชื่อปานและก้อง ตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวเมืองแห่งนี้ พวกเขากำลังมองหาที่พักที่ราคาไม่แพง และก็ได้พบว่า โรงแรมเก่าแห่งนี้ราคาดีมาก ทั้งสองจึงรู้สึกตื่นเต้นกับการได้พักสถานที่ที่ดูเหมือนมีประวัติศาสตร์และมนต์เสน่ห์ แต่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่า ประวัติของที่นี่ไม่ได้มีแค่มนต์เสน่ห์ แต่ยังแฝงไปด้วยความหลอนที่พร้อมจะทำให้ขนหัวลุก เมื่อทั้งคู่เดินเข้ามาในโรงแรม พวกเขาได้รับการต้อนรับจากเจ้าหน้าที่ที่ดูเหมือนเหนื่อยล้า เขาให้กุญแจหมายเลขห้อง 207 แก่พวกเขา และบอกให้ขึ้นไปยังชั้นสอง เมื่อทั้งคู่เดินขึ้นบันไดที่ส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่ก้าว พวกเขาก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่ไม่ปกติ บันไดและทางเดินที่มืดสลัวทำให้รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองพวกเขาจากมุมมืด เมื่อพวกเขาเข้ามาในห้องพัก ปานและก้องพบว่าห้องมีการตกแต่งสไตล์แบบเก่า แต่ก็ดูเรียบร้อย ทั้งคู่ลงมือจัดกระเป๋าและเตรียมตัวที่จะพักผ่อนหลังจากการเดินทางที่แสนยาวนาน แต่ในคืนนั้นเอง เรื่องราวแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อก้องได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ ตอนกลางดึก เขาลุกขึ้นไปดูแต่ก็กลับไม่พบใคร พอเขากลับมานอน เสียงนั้นก็เกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ปานก็ได้ยินเช่นกัน ปานรู้สึกไม่สบายใจ เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ในห้องด้วย เมื่อเธอหันไปมองกระจกที่ตั้งอยู่ที่มุมห้อง เธอกลับเห็นเงาของหญิงสาวในชุดยาวสีขาวยืนอยู่ข้างหลังเธอ หญิงสาวคนนั้นมีใบหน้าที่ขาวซีดและดวงตาดำสนิท หญิงสาวนั้นจ้องมองปานผ่านกระจก ทำให้ปานรู้สึกตกใจจนต้องกลับหันไปมอง แต่ก็กลับไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้น ก้องเห็นปานตกใจ เลยพยายามปลอบใจเธอ แต่เขาเองก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกและเย็นเยือกในห้อง ทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากมุมห้องที่มืดสนิท ก้องและปานหันไปมองพร้อมกัน แต่ก็กลับไม่เห็นอะไร ทั้งคู่เริ่มรู้สึกหวาดกลัวและตัดสินใจจะออกจากห้องนี้ทันที เมื่อพวกเขาเปิดประตูห้องที่จะออกไป ทั้งคู่พบหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ที่หน้าประตู เธอยิ้มให้ทั้งคู่ด้วยรอยยิ้มเย็นชา และพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า จะรีบไปไหนล่ะ คุณยังไม่ได้พักผ่อนเลย ปานและก้องแทบจะขาดใจด้วยความกลัว พวกเขารีบวิ่งออกจากห้องและลงบันไดไปยังล็อบบี้ แต่เมื่อพวกเขาถึงล็อบบี้ กลับพบว่าไม่มีใครอยู่เลย ทุกอย่างเงียบสงัด เหมือนโรงแรมนี้ไม่มีใครเคยอยู่มาก่อน ทั้งคู่ตัดสินใจวิ่งออกจากโรงแรมและไม่หันกลับมามองอีกเลย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปานและก้องไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอีก แต่พวกเขาก็รู้ว่าที่โรงแรมเก่าแห่งนี้ มีบางสิ่งที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ และยังคงรอคอยรายต่อไปที่จะเข้ามาพักในห้อง 207 อีกครั้ง
เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นเพื่อรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป เรื่องผีๆชะนีชอบดู สวัสดีค่ะ